สวัสดีทุกคนครับ วันนี้มาอัปเดตสินค้าร้าน NDA Shop พร้อมส่งของเราเลย ในวันที่ เก้า เมษายน หกสาม นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันทีละแบบเลยเนาะเดี๋ยวพี่ไปแบบเร็วๆเลยนะครับ แบบที่หนึ่งจะเป็นรุ่นนี้ ตัวนี้จะเป็น Barbie Kewland หรือ Barbie นี่นะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทอ่ะมีแบบตามนี้เนาะเบื้องต้นนะครับ แต่เพิ่มเติมไปดูเอาใน Facebook หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับตัวนี้ ต่อมาเป็น Barbie Angel Baby ตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะอ่ะต่อมาครับเป็น Barbie ตัวนี้สาวญี่ปุ่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเช่นกัน ลาพันเซลเกาหลีครับ กล่องละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท Modern Pretty Girl ตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท มีสามแบบนะ แล้วก็ในด้านของ ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้กล่องละ สองร้อย นะครับ ลาพันเซล มีสามแบบ อ่าเดี๋ยวพี่ให้ดูแบบเบื้องต้นแล้วกันเนาะ ตัวนี้มีสามแบบนะครับ ผมยาวมากกล่องละ สองร้อย แล้วก็จะมีในด้านของ Barbie Emma ก็มีนะ ตัวนี้ สองร้อย เช่นกันครับ ตัวนี้ ต่อมาเป็น Barbie ปั่นจักรยานนะครับ รุ่นนี้ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ งานสวยมาก บาร์บี้ขับมอเตอร์ไซค์ของเรา รุ่นนี้ สองร้อยเก้าสิบ บาท Barbie Beauty Fashion Doll ครับ ตัวนี้ สองร้อยสี่สิบ มีสองแบบนะครับ มีชุดสีแดง แล้วก็ชุดสีม่วง รองเท้าเยอะมากตัวนี้ สองร้อยสี่สิบ เอง ต่อมาครับ บาร์บี้สูง สามสิบหก เซนติเมตร ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ บาท เหลือกล่องสุดท้ายแล้วนะ บาร์บี้แฟชั่นเจ้าหญิงครับ รุ่นนี้ ราคาพิเศษเลย นี่นะครับ ตัวนี้สวยมาก หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทครับ ต่อมานะครับจะเป็นบาร์บี้เจ้าหญิงแฟชั่น รุ่นนี้กล่องละ สองร้อย บาทนะครับ มีสองแบบสีชมพูกับสีเหลือง บาร์บี้สาวเกาหลีครับ ตาแก้วสามมิติ ตัวนั้น สองร้อยห้าสิบ บาทครับ ต่อมาตัวนี้เป็นบาร์บี้เด็ก สองร้อยยี่สิบ มีเสียงด้วยนะ ตัวนี้กดที่อกแล้วมีเสียง มีสามแบบ บาร์บี้เจ้าหญิงสูง สี่สิบ เซนติเมตรครับ รุ่นนี้ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท มีสองสี ให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันใกล้ๆ รุ่นนี้ สองร้อยห้าสิบ นะครับ Barbie Fashion Girl บาร์บี้เฮลี่ครับ รุ่นนี้ขายดีมาก มีหลายแบบ สองร้อยห้าสิบ บาท งานข้อต่อทั้งตัว เดี๋ยวให้ดูแบบเบื้องต้นแล้วกันนะเด็กๆ ต่อมาครับ รุ่นนี้ Modern Pretty Girl ตัวนี้ สองร้อย มีคาถาด้วย มีหลายแบบนะ ต่อมา Barbie Beauty ครับ รุ่นนี้มีสามแบบ สองร้อยห้าสิบ บาท นะ มีถึงสามแบบเลยนะครับ รูปภาพเพิ่มเติมไปดูในเฟซนะ ต่อมาเป็น Barbie คู่รัก Barbie ครอบครัวครับ ตัวนี้ สองร้อยยี่สิบ บาท มีเอ่อมีสองสี นี่นะ บาร์บี้เจ้าหญิงหิมะครับ มีสองตัวในหนึ่งกล่อง สองร้อยห้าสิบ บาท ต่อมาเป็นบาร์บี้ปั่นจักรยาน สองร้อยเจ็ดสิบ บาท แล้วก็ห้องนอนบาร์บี้นะครับ รุ่นนี้ สามร้อยห้าสิบ บาท งานดีมาก วัสดุสวย ดูกันอีกรอบหนึ่งเนาะ บาร์บี้ แฟชั่นเจ้าหญิง สองร้อย บาท มีสองสีชมพูกับแดงนะครับ แดงชมพู ตัวนี้ สองร้อย นะครับ สำหรับเด็กๆคนไหนที่สนใจสั่งซื้อสินค้าหรืออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ ที่มีช่องทางในการติดต่อทางต่อไปนี้เลย ช่องทางแรกเนี่ยจะเป็นทาง ไลน์ นะครับ เด็กๆสามารถที่จะกดเพิ่มเพื่อน แล้วพิมพ์ ไอ ดี ตามนี้ได้เลยคือ at u x n เจ็ดสามสามศูนย์ u ต้องพิมพ์ให้ครบนะครับ หรือแม้กระทั่งสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ code ตัวนี้ได้เลยนะ อ่ะ สแกนเลยครับ ทันไหมเอ่ย ถ้าไม่ทันแคปหน้าจอไว้ก่อนได้นะ ต่อมาครับ จะเป็น ไอ จี ของร้านเราเนาะ เอ็น ดี เอ Shop ครับ กด follow กันได้เยอะๆเลย มีรีวิวสินค้ามากมาย นี่ตามนี้นะครับ ต้องเป็นชื่อนี้เท่านั้นนะครับเด็กๆ ต่อมาครับจะเป็นเพจของร้านขายบาร์บี้ราคาถูกมาก search ชื่อใน Facebook ได้เลย แล้วก็มาดูสินค้าได้นะครับ พิมพ์ตามนี้นะ ขายบาร์บี้ราคาถูกมากและกดค้นหาได้เลยครับ และที่สำคัญฝากไว้อีกหนึ่งเพจนะครับ กับเพจ ตุ๊กตาบาร์บี้ชุดบาร์บี้ search ชื่อตามนี้เหมือนกันนะครับเด็กๆ นี่นะ เป็นแฟนเพจของร้านเราเช่นกัน มีสินค้ามีบาร์บี้มากมายเลย เด็กๆสามารถที่จะเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมดูรีวิวสินค้าหรือว่าสั่งสินค้าได้เลยนะครับนะทั้งสองเพจนี้เลยแล้วก็ ไอ จี ของร้านเรา ยังไงพี่ก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับร้าน NDA Shop ของเรานะครับสำหรับนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ